สวัสดีครับ บ่าวนัท สารคามครับ วันนี้เราจะกินอันนี้ให้ดูครับ
มามาแห้ง
ยังวะอันนี้
ขนมเบื้อง
มาขอกินขนมจีบ
อืม
จีบ
ไปไปงานกาชาดได้หยัง มา เคยมาใหม่กินมาใหม่แห้ง แกะมาใหม่แห้งให้ เอฟ ซี กินดู
เฮ้ยไปจับฉลากยังเกาะคนเนาะ
งานกาชาด
จับฉลากงานกาชาดครับ ร้อยบาทได้มาม่าห้าห่อ ห่อหนึ่งแกะกินแล้วครับ
ความหวังเอาอะไรความหวังอยากได้อะไร
อยากได้ตู้เย็นครับ
อืม ฝากกดติดตามช่องบ่าวนัท สารคามหน่อยนะคะ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามครับขอบคุณครับ
จ้า แซ่บบ่มามาแห้ง
ครับครับ
บรรยากาศดีตัดผมแล้วรอเลย
ตั้งไว้ ของมันตันตั้งไว้
อืม
ตั้งไว้
ตั้งไว้ไหนมือเปื้อน
ของมันตัน
หืม บ่สั่น แซ่บบ่ กินให้มันเบิดอ่ะอ้ำอ้ำอ้ำป้อน เอฟ ซี อืม
ทำยังไง
กินดีปานจักหน่อย
อืม
อืม แม่น
อืม
<laughs> หาก็งามล้างมือ กินให้หมดก่อน กินให้หมดแล้วก็ เอาไป ทิ้งถังขยะ เทใส่มือกินเบิด
กินแล้ว
กรอกใส่ปากเลย แซ่บหลาย เอานี่ไปชิมน้ำ
กินแล้วเราต้องเอาไปทิ้งนะครับเพราะว่า
หามัน อืม
ลูกเราจะได้สะอาด
อ่า
ลดโรคต่อ
ไปหาหมองล้างมือใส่ละ ไปดูซิอันนี้นะคะกินแล้วก็จะไปล้างมือ พอล้างได้บ่
เราไม่บุญแล้ว
ฮะ
ออกอยู่เมื่อกี้นี่บุญแล้ว
<laughs> ไป เปิดอีกสิ
ออกแล้ว
ออก
คุณคุณ
ไป
ใช่ใช่ ที่รัก รักของ
ไม่ถ้าตรงนี้ไม่ออกตรงนั้นอาจจะไม่ออกนะ ไปหาน้ำล้างมือพี่น้องค่ะ เปิดดูน้ำออกป่ะนั่น หาน้ำล้างมือนะคะ มันบ่ออก <laughs> ออกบ่